สวัสดีค่ะ วันนี้จาจาก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดฟันนะคะ ตอนนี้จาก็จัดฟันได้หนึ่งเดือนแล้ว ตอนเดือนแรก ตอนเดือนแรกก็จะเห็นว่าใส่เอ่อเครื่องมือจัดฟันเป็นยางสีชมพู ตอนนี้จาก็เปลี่ยนมาเป็นสีฟ้า ตอนเดือนแรกก็ใส่เฉพาะฟันซี่ข้างบนนะคะ เป็นสีชมพู พอเดือนที่สองหมอก็ให้ติดฟันข้างล่างแล้ว อืม ตอนนี้จาก็ใส่สีฟ้า เห็นเขาฮิตฮิตกันเยอะมากเลยสีฟ้า ถามว่าเจ็บไหมก็ ตอนแรกก็คิดว่าเจ็บมาก คือมันทำให้ได้รู้ว่าเออหมออ่ะหมอเอาเอาเหล็กเหล็กด้านบนอ่ะออก เพื่อที่จะดึงฟันอุ๊ยตอนเอาออกตอนจาก็คิดว่าแบบอุ๊ยฟันมันจะเสียไหมอย่างเงี้ยถ้าว่าถ้าว่าเออรู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะเราจะได้แบบทนเจ็บได้มากกว่านี้ก็ดีขึ้นอ่ะตอนแรกฟันซี่เนี้ยมันก็กดลงมาใช่ไหมจนทำให้ซี่เนี้ยซี่ข้างในเนี้ยมันหลุดออกไปข้างในเนี่ยเออหลังจากนั้นแบบจะเคี้ยวข้าวอ่ะจนอันเนี้ยซี่ข้างในเนี้ยมันหลุดเข้าไปข้างในอ่ะเนี่ยมองเห็นไหมเออจะเคี้ยวลำบากมากเลยแต่หมอก็พยายามดึงจะจะมีห่างตอนแรกห่างแล้วก็ดึงให้มันเข้ามาเนี่ยแบบตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้ววันวันก่อนก่อนใกล้จะเอ่อหมอนะเจ็บมากรอให้หมอนัดอะหมอดึงอุ๊ยดึงเจ็บมากฟันซี่หน้านี้จะเจ็บที่สุดเจ็บกว่าฟันด้านในอะพอไปหาหมอแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหมอก็ติดฟันล่างให้อ่ะหมอบอกว่าฟันเกมากเลยแต่แต่ก็ติดได้ไม่หมดละซี่ข้างในยังซี่ติดไม่ได้เลยฟันเกมากฟันก็ซี่เล็กด้วยเจ็บเจ็บก็พอก็ทนได้อยู่นะอืมแต่ก็แปรงฟันก็แบบระวังหน่อยกินได้แต่ข้าวต้มตอนนี้อืมพูดพูดบางทีก็ยังโดนฟันเลยเคี้ยวอะไรก็ต้องระวังอืม